เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าร้านไหน
วันนี้ผมจะมากินข้าวมันไก่ ร้านผู้ใหญ่มุ้ยนะครับนะ หมดละ
ข้าวหมูแดงไม่ได้ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงก็ไม่รู้อ่ะข้าวหมูแดงแล้วกัน
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงครับข้าวหมูแดง พูดผิดผมชินไง
อืม
แล้วก็จะมารีวิวการกิน แล้วมันก็จะอร่อยมาก
เออไอ้ชีสที่ว่านะหาไม่เจออยู่ไหน ชีสที่จะให้คุณทาน
อร่อยมากนะ
เออเปิดดูมันไม่มี เออเดี๋ยวคนใหม่แต่ ให้มันหาอะไรมันหาไม่เจอ เออเดี๋ยวคนโต๊ะมันใหม่
นี่
แม่บอกดูบนโต๊ะนั่นแหละ
แล้วไหนฮะ บนโต๊ะอ่ะ อร่อยมาก เลยครับข้าวมันไก่ โอ้ โหอร่อยมากเลยนะครับ วันนี้ เฮ้ยลืมไปผมลืมรีวิวนี่ชมพู่ ของโปรดผมนะ อ้าว เอา มัน2 นาทีอะ แต่มันลงไม่ได้ แล้วลงไหนเนี่ย อ่ะกลับมาแล้วเมื่อกี้ผมกัดอะไรก็ไม่รู้มันแข็งๆผมคายผมไม่กิน ครับนะ โอ้โหมัน มีแต่มันไขมันนั่น เนี่ยกรอบๆ ไม่พอครับ ไม่พอทุกคน มาไม่พอครับ ต่อด้วยนี่กล่องหนึ่ง ได้
จบแล้วเหรอ
กล่องนึงกล่องนึง เนาะ
ทำไมไม่พอกินสองกล่องเลยเหรอ รีวิวเสร็จยัง
ยัง รีวิวไม่เสร็จหรอกไม่มีวัน พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้แหละข้าวมันไก่ กินเพิ่มครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาตักใหม่ ทำไมไม่วางอย่างนี้แต่แรกเลยวะเนี่ย ฮ่าฮ่ามือ ตบปากด้วยอ่ะ นี่นะครับนะ จะพามันรีวิว ข้าวมันไก่จะหมดแล้วชามแล้วจะหมดชามแล้ว ยังรีวิวเหรอ <laughs> ผมมีสองชามมาครับนี่ ต่อ ไม่พอพี่ก็กินต่อนะครับ โห อร่อย อร่อยยืออาหารนะ อืม อืม มันกว่า อร่อยนะครับ อร่อย เฮ้ยอร่อยเว้ยโยม เฮ้ยอร่อยเว้ยโยม เยี่ยม มาชิ้นใหญ่เลย ต่อชิ้นนะครับ ก่อยหน่อยสไตล์ ผู้ใหญ่มุ้ย น้ำผู้ใหญ่มุ้ยอร่อยจริง ผู้ใหญ่มุ้ยเนี่ยอร่อยจริง อร่อยจริงวะ นะฮะ
คุณต้องบอกว่าซื้อมาจากร้านอะไร
ซื้อมาจากร้านผู้ใหญ่มุ้ยนะครับนะ
ใครเป็นคนซื้อให้
มันมีคน
ยายตุ่นกับตาเปี๊ยกซื้อมาฝาก
ย้ายตัวตาเปียกซื้อครับ
ซื้อมาฝากขอบคุณมากครับ
ผมก็ต้องขอบคุณคนที่ซื้อให้ผมนะครับ ผมก็จะมารีวิวแบบนี้ นี่จานที่สอง เวลาจะเติมก็เติมง่ายๆ จิ้ม รีวิวสไตล์การกินนะครับนะ มันคำใหญ่เกิน พอแค่ละอิ่มละ เยี่ยม ถือได้ว่าข้าวมันไก่ร้านก็ได้อยู่ครับ